แม่สะ
บรรพบุรุษใช่ไหมเจ้าเอ๋ย
เจ้าค่ะ
เจ้าพร้อมชดเชยให้เขาใช่ไหมหนา
เจ้าค่ะ
เจ้าบวชให้เขา90 วันได้ไหมครับ
ได้เจ้าค่ะ
เช่นนั้นหนาให้เจ้าเอ๋ยเช่นนี้แล บรรพบุรุษของข้าแต่ชาติใด เก่าก่อนที่เคยให้เลือดเนื้อเชื้อไขข้านี้หนอไม่ว่าท่านใดที่รับบุญได้พอบัดนี้หนอลูกขอผอมถวายกายชีวาใจ ด้วยศีลทานภาวนาของลูกนี้เล่า ให้ทุกภพทุกชั้นปู่ย่าตายายหนอทั้งรู้ไม่รู้ก็ดีพอจงมาน้อมรับเอาบุญหนอจากข้าไป หากเมื่อใดได้รับแล้วจงประเสริฐจงเลิศเลอในทานศีลเช่นข้าเยี่ยงนี้หนออย่าไปฝืนทำร้ายหรือผิดศีลกันพอให้อยู่ในทานศีลหนอเหมือนข้านี้เอ่ย เจ้านำบายศรีมาได้ไหมเล่า
ได้เจ้าค่ะ
เป็นตัวแทนบรรพบุรุษของเราหนาให้กล่าวเคยอายขานกล่าวนั่นคราขอขมาต่อพระรัตนตรัยอันตัวเจ้าก็ได้กล่าวขอขมาเขาด้วยเล่าชาติใดหนอที่เคยเป็นลูกหลานในไส้นี้ในชาตินี้จำได้แล้วจึงไม่แขวเอาบุญให้ ให้ปู่ย่าตายายจงโปรดอโหสิกรรมอย่ามีเวรมีกรรมผูกมัดชาติกันต่อไป ชุดขาว2 ชุดได้ไหมเล่า
ได้เจ้าค่ะ
สังฆทาน2 ชุดให้เขาด้วยนะ
เจ้าค่ะ
ธูปเทียนก็ให้มีมาหนังสือสวดมนต์หนาอย่าได้ขาดให้เขามีติดตัวไป ปล่อยสัตว์ให้เขาสัก20 ตัว ได้ใช่ไหมเล่า
เจ้าค่ะ
แม่เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเจ้าค่ะ
เริ่มเลย
ลันลาออกมา ต่อไป แม่นาวินสเปนเซอร์ค่ะ รายต่อไปชื่อคุณแม่นาวินสเปนเซอร์เจ้าค่ะจะมาสื่อน่าจะเคยปฏิบัติธรรม55 วันเมื่อปี 67 คือปีที่แล้วเดือนสิงหาแต่ว่าไปบวชต่อที่อื่นก็เลยไม่ทราบว่าผ่านหรือเปล่าเจ้าค่ะ ตอนนั้นแม่สื่อแก้กรรมให้ใครคะ
ให้ลูกค่ะที่เคย
ให้ลูกเจ้าค่ะ จำชื่อลูก
เด็กกี่คนกันเล่าเอ่ย
เด็ก เด็ก เด็กหนึ่งแล้วก็เด็กชายหนึ่งเด็กหญิงหนึ่งเด็กผู้หญิงหนึ่งแล้วก็กุมารหนึ่งเจ้าค่ะ
ตั้งใจปฏิบัติไหมเล่าหนอ
ตั้งใจเจ้าค่ะ
เจ้าบวชกี่วันกันล่ะครับ
55 วันแล้วเกินไปอีก3 วันค่ะ บวชเกิน3 วันเจ้าค่ะ
ชื่อเด็กอะไรกันเล่าเอ่ย
ชื่อเด็กชายหนึ่งเด็กหญิงสองเด็กชายสาม
เจ้าทำสังฆทานให้หน่อยได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
สังฆทานให้3 ชุด
เจ้าค่ะ
ปล่อยสัตว์ให้อีกหน่อยสัก10 ตัว
ได้เจ้าค่ะ
หนังสือสวดมนต์ให้เขาหน่อยคนละเล่ม
เจ้าค่ะ
แล้วจุดธูปบอกกล่าวด้วยเล่า
เจ้าค่ะ
นำปัจจัยใส่บาตรสัก300
เจ้าค่ะ
เป็นบุญส่งหนุนนำให้เขาหนา
เจ้าค่ะ
ก็เท่านี้ค่ะคุณแม่ เท่านี้ค่ะลาปู่ได้ละอ๋อเดี๋ยวก่อน
ถ้ามีได้เอาเสื้อผ้าให้คนละชุด
เจ้าค่ะได้เจ้า
สุดแต่ใจเจ้าอยากให้เขาหนา
เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
ถอยมาได้เลยค่ะลาท่านออกมา
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
ต่อไปคุณแม่วรลักษณ์หุนารัตน์คุณแม่เข้ามาเลยค่ะ รายต่อไปชื่อคุณแม่วรลักษณ์หุนารัตน์เจ้าค่ะมีปัญหาคือการงานการเงินติดขัดเคยแท้งหนึ่งคนเจ้าค่ะเป็นเด็กชาย
บวชได้ใช่ไหมเล่า
บวชได้เจ้าค่ะ
เด็กหนึ่งคนหรือเจ้าเอ๋ย
ค่ะ
ไม่มีมากกว่านั้นอีกหรือไร
มีมากกว่าหนึ่งไหมลองนึกดีๆค่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้
แต่ข้าแลเห็นมากกว่านั้น ไม่ใช่หนึ่งหรอกเจ้าหนา เจ้าจะรับไหมเล่าครา
ยอมรับไหมคะ
ค่ะ
รับเจ้าค่ะ
เด็กของเจ้ามี2 คน
ค่ะ
เจ้าบวชได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
30 วันนั่นหนา
ค่ะ
เมื่อไรกันเล่าครา
เริ่มเลยไหมคะเริ่มเลยเจ้าค่ะ
บวชเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ชายหรือหญิงรู้บ้างไหมเล่า
ในนี้บอกว่า
ชายค่ะ ชายคนหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่ง
ครับ
เด็ก
ผู้ชายเป็น
ดุนอยู่แม่พูด
ชาย แม่พูดช้าเนาะ ไม่ทันใจไม่ทันใจเด็กชาย
แม่จำ
ได้ไปกับเขาไหมเนี่ยดุนอยู่เนี่ย
เพื่อนไปกันหมดแล้ว
แม่จำไม่ได้นะคะขอโทษค่ะ
หนูชื่ออะไรลูกเด็กชายอะไรคะ
มันมีสองคน
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ผู้ชายกับผู้หญิง
หนูชื่อ
ชื่อน้องแก่งก็ได้ครับ
เก่งแต่น้องสาวแล้วคะ
โอ้ย
แม่เนี่ย
ไม่ทันใจเนาะ
ไม่ทันใจ
ชื่อน้องแก่งกับน้องการครับ
การแบบกาญจนาใช่ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
พวกหนูเป็นแฝดเหรอลูก
ได้
ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันเหรอ หนูเป็นพี่เหรอลูก
พี่
พี่การพี่
พี่กาพี่แข็งไม่ได้หูป้าพูดผิดนะ
เก๋พี่ เอ้ยอารมณ์ไม่ดีอ๋อพี่เก่งพี่เก่ง
มีหนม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 ปลอบมีหนมปลอบ
ขอบใจหน่อยขอบใจหน่อย
ครับ
ไหนครับ
มีนมให้น้องเก่งกิน
จะแม่จะส่งหนูไปก่อนไหมน่ะ
ส่งค่ะ
นม อ่ะน้อง
ไม่หนมกินด้วยเหรอ
มาแล้วน้องเก่ง กินได้กินได้ น้องเก่งเอาไปให้น้องการกินด้วยลูก
กินด้วยกัน
กินด้วยกันค่ะ
แม่ไม่ให้กิน
เดี๋ยวแม่ก็ให้กินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีเสื้อผ้ามีขนมเยอะแยะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องการกินด้วยลูก
เอ้ามองหน้าหนูอีกน่ะแม่
เดี๋ยวแม่จะทำบุญไปให้ครับนะคะ
แล้วเมื่อใดอ่ะป้า
วันนี้เลยพรุ่งนี้เลยเริ่มเลย
วันนี้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
หนูจะได้ชุดดำ ตัวน่ะสไปเดอร์แมนน่ะ
สไปเดอร์แมน
โอ้สไปเดอร์แมน แล้วน้องการนะลูกน้องการเอาอะไร
สไปเดอร์แมน
การมันจะดำเมเดอร์น่ะ
ดรัมเมเยอร์อ๋อ
โอ้ ดรัมเมเยอร์ โอ้ลูกแม่นี่รสนิยมเยี่ยมมาก
ใช่
เอา
คนหนึ่งสไปเดอร์แมนคนหนึ่งเป็นดรัมเมเยอร์
ทันสมัย อาหารนะครับ
กินอะไรลูกน้องเก่ง
กินอะไรครับกินข้าวเหนียวส้มตำ
ครับ ข้าวเหนียวส้มตำโอ้จุกข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียวมันอร่อยนะป้า
อะไรอีก
ข้าวเหนียวส้มตำมีไก่ย่างด้วย
ไก่ย่างด้วย
พอแล้วเขาไม่ให้กินเดี๋ยว
สไปเดอร์แมนกินข้าวเหนียว
ครับ
โอเค
ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ
น้องการนะลูก
กินด้วยกันนะได้ครับ
กินด้วยกัน โอเค
มันอยู่ท้องดีนะแม่
ค่ะ
มันเหนียว
ค่ะ
แม่ก็ชอบกินใช่ไหม
ค่ะ
แม่บอกกินมันอยู่ท้องดี
ปล่อยสัตว์อะไรลูก
ปลาปลาครับ
ปล่อยปลากี่ตัวปลาอะไรนะ
ปลาไหล5 ตัวปลาหมอ5 ตัวก็ได้ครับ
สังฆทานคนละชุดนะ
ครับ
ชุดก็เสร็จแล้วเนาะ
แม่
ครับ
หนูอยากได้ตุ๊กตาอีคิวซังอ่ะ
จ้ะ
อ๋อ
มันจะได้แข่งมันอีคิวซังอ่ะ
เหมือนชี้น้องน้อยไหมหน้าตา
ไม่ อีคิวซังจะหน้ากลมๆหัวโตๆนะอีคิว
ใช่
สามเณรน้อย
ซังจะไม่ใส่แว่นอีคิวซังไม่ได้ใส่แว่น
แล้วน้องการเอาอะไรลูกตุ๊กตา
เอาด้วยกัน
เอาเล่นด้วยกันเนาะ เอาอะไรอีกไหมลูก
ถ้าเผื่อจริงๆอาจจะไปเที่ยวเมืองของบ้านของยูคิวซังนะ
อ๋อญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
เอาไว้ให้แม่บวชแล้วหนูก็ไปเกิดอีกที่ข้างโน้นเนี่ยไปเกิดบ้านอีคิวซัง
ครับ เล่าให้ฟัง
ใช่ แล้วมาเป็นอีคิวซังเอฟอีคิวซัง
อีคิวซัง ครับผม
ค่ะ
ป้าเขาก็เคยดู
นะ อีคิวซังก็น่ารักนะ เป็นแนนน้อยเลยน่ารัก
จ้ะ
น้อยเจ้าปัญญา
ค่ะ
ครับ
แม่จะทำบุญไปให้นะครับ
ครับแม่ตั้งใจนะแม่ตั้งใจโดนทุบหลังนะแม่
ตั้งใจค่ะ ตั้งใจครับ แม่ตั้งใจบวชให้ลูกอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทุบอยู่แล้ว
ส่งพวกหนูไปเกิด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทุบอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุบ
ทุบปวดหลังเจ็บหลังเลย
ค่ะ แม่เข้าใจ
น้องบอกว่าถ้าไม่ตั้งใจเดี๋ยวน้องมาทุบหลัง เลยมาเตือนความจำ
ทุบไม่เตือนนะเตือน
ให้ปฏิบัติธรรมให้ตั้งใจเนาะ
จ้ะ
โอเคอะไรอีกไหมลูก
พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะ
เราเอาบุญอย่างเดียว
หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะเด็กน้องเก่งกับน้องการนะ
ครับ
หนูโตเกิดชาติได้บุญใหม่แล้วไปเกิดใหม่ขอให้หนูได้มีอายุยืนยาวนะลูกนะรับเอาบุญบุญนะจะได้ไม่อายุสั้นนะ
พ่อเขาก็บอกอย่างนั้นน่ะถ้า ได้ไปเกิดใหม่ก็จะ
อายุยืนยาว
เป็นคนใหม่
เป็นคนใหม่
เขาบอกอย่างนั้นนะข้างหน้าเขาบอก
หมออ๋อต้องเข้ามา
อ๋อข้างหน้าแผนก reception เหรอลูก
มีเขายืนเต็มเลย
มีคนยืนเต็มเลยใช่ไหม
เหรอ
อันนี้หนูเป็นแต่ก่อนเคยยืนมองแต่เขาใช่ไหมคราวนี้มาเองเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวแม่ออกมาเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอ่ะประตูใหญ่หรือว่า
ดีใจด้วยนะลูกนะ ขอให้ได้ไปมีครอบครัวใหม่ครอบครัวใหม่ที่ดีนะ
มันก็ได้อย่างนั้นแหละมาป่ะ
เดี๋ยวแม่เขาส่งบุญให้นะ
นะ
โอเคค่ะ
หนูไปแล้วนะ
จ้า ดีครับต่อไปคุณแม่
ครับ
ขยับเข้าเลยค่ะคุณแม่ชื่อธันวรัตน์ใช่ไหม ธันวรัตน์เชิญค่ะต่อไปชื่อคุณแม่ธันวรัตน์เจ้าค่ะนามสกุลภูรีอมรธาดา คือเคยแท้งสองคนเจ้าค่ะท่านเทวดา คุณแม่เข้ามาก่อนตัวเองเข้ามาก่อน
เดี๋ยวให้น้องจับ ไปหาแม่ แม่เดี๋ยวนั่งข้างๆแม่
ทั้งสองคนใช่ไหมเล่า
ใช่เจ้าค่ะ
และเจ้าจะบุญให้เขาไหมเล่าหนา
เต็มใจที่จะทำเลยค่ะ
เด็กสองคนเจ้ารักษาศีลได้ใช่ไหมเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ
สองคน30 วันเล่าหนา
เจ้าค่ะ
เจ้าจะบวชให้เขาเมื่อไรครา
ขอเวลาอีก5 วันเจ้าค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ลูกไม่ทราบเจ้าค่ะเพราะ เขาหลุดไป
ครับ
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นชายครับเป็นหญิงครับ
อืม แล้วชื่อที่แม่ตั้งให้ หนูชอบไหมคะหรือว่าหนูชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
แม่ตั้งให้ผู้หญิงชื่อมิกิผู้ชายชื่อสกาย
นี่คืออะไรสกาย ไม่เอาดีกว่าครับ
ไม่เอาใช่ไหมคะเอาชื่ออะไรดีคะ
หนูได้ชื่อมาแล้ว
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
หนูเป็นผู้ชายชื่อประเด็น
ประเด็น
น้องเป็นผู้หญิงชื่อประดับ
ประดับ
ประเด่นกับประดา
ประเด็นประดับ อืมอืม
ศิลทรัพย์กับสุรทรัพย์ไม่ชอบใช่ไหมคะ ชื่อจริง
ไม่
<laughs> ที่แม่
มันไม่ใช่ไม่ชอบ
ตั้งให้
เขาต้องเลือกเอง
แต่ให้เอาแบบนี้
อ๋อ คน
หนูเลือกอาหารไหมยังครับอยากให้คุณแม่จัดอะไรให้
จะกินพิซซ่าเหมือนเขา
โอ
อยากกินพิซ้ซ่า
อะไรอีกไหมครับ
แล้วอะไรอีกไหมคะ
ไก่ KFC
ไก่ KFC มีอะไรไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ แล้วบุญที่แม่เคยทำให้ตลอดหนูได้รับไหมลูก
มันรับแค่ผิวเผินน่ะ
เดี๋ยวก่อนขอถามให้ครบก่อน
มันได้แค่แป๊บเดียว มันก็หายไปมันไปเกิดไม่ได้
อืมแล้ว
มันเปลี่ยนภพภูมิไม่ได้
ไก่ ไก่ KFC แล้วมีอะไรไหมครับ
เดี๋ยวแม่ก็จะกรวดน้ำย้อนหลังเดี๋ยวก็ได้หมด
กินปลาต้องโข
ปลาท่องโก
ปลาต้องโขจิ้มนมข้นอ่ะ
นมข้นได้มีอะไรไหมครับ
แม่ก็ชอบ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้ว
ของน้องก็
หรือไม่ก็ปลาต้องโขจิ้มกับ
สังขยาใช่ไหมคะ
ใช่สีเขียวๆน่ะ
แม่เคยขายไงคะ
มันอร่อยอยากกิน
แม่
มีอะไรอีกไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
พอแล้ว
แม่อยากรู้ว่า
พอแล้ว เสื้อผ้าอยากใส่ชุดอะไรครับ
พวกหนูน่ะ
จ้ะ
อยากจะไปเป็นบุรุษพยาบาลนางพยาบาลน่ะ
อ๋อได้ได้ได้เอาชุดแบบนั้นใช่ไหม
จะ
ครับ
ก็คือชุดบุรุษพยาบาลกับชุดพยาบาล
เอาชุดพยาบาล
ได้รักษาแม่รักษา
อืม
น้องเขาเป็น
นี่
ไปโรงพยาบาลบ่อยจนต้องเป็นกันเองมารักษากันเอง
อะไรลูก ใช่รักษากันเอง <laughs> ถึงไม่ต้องจ้างเวรไม่ต้องจ้างเวรพิเศษนะ
หนูอยากปล่อย หนูอยากปล่อยอะไรไหมปล่อยสัตว์อะไรดีลูกมีปลามีกบมีหอย
ค่ะ ถ้าปล่อยเต่า
เต่ากี่ตัวครับ
เต่า3ตัวได้มาครับ
ได
ได้ค่ะ
้
เต่า3ตัวกบ2ตัวปลาหมอ2ตัว
ค่ะ
มันต้องเยอะหน่อยเรา
ได้ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
วิบากกรรมเยอะครับ
หนูรู้ไหมวิบากกรรมอะไรลูก
อืม ทำไมหนูไม่ได้เกิดคะแม่กับป๊าพยายาม
ได้ลาไปวิบากกรรมร่วมกัน
เต็มที่แล้ว
แต่ตอนนี้ปู่บอกว่าอย่าไปพูด
เด็กเล็กหลุดเหรอ น้องหลุด
เลย
หนูไม่ให้พูด
อาแม่ตั้งใจเอาพวกหนูไปเกิด แล้ววิบากกรรมมันจะลดถอยไป
ได้ลูก ได้
สังฆทานสองชุดเนาะคนละชุด
ครับ
โอเค
แล้วน้องก็จะดีเอง วิบากกรรมร่วมกัน เพราะหนูไม่ได้เกิดถึงเขาได้เกิดเขาก็ยังไม่ได้สมบูรณ์อยู่ดีเนาะ
ได้
เดี๋ยวพบชาติใหม่ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ได้
ตัดเวรตัดกรรมกันเนาะ
ได้ครับ ทำได้หมดแหละ
แม่ตั้งใจส่งพวกหนูไปเกิดนะ
ได้ค่ะ
ใจจะไปเกิดมากๆเลย
แม่ พยายามทำบุญให้หนูตลอด
พวกหนูก็รู้แต่มันไปไม่ได้ มันไม่ถึงเวลาด้วยสมบูรณ์มันไม่ถึงมันไม่ครบ
ครับ
เพราะแม่ตั้งใจที่จะให้หนูเกิดไงคะ
แม่ดูแลตัวเองนะ
ไป
รักษาตัวเอง
ขอบคุณค่ะลูก
กอดกันหน่อยไหม
แม่ แม่ขอกอดหนูหน่อยได้ไหม
ได้
แม่อยากให้หนูเกิดนะ
แม่สู้ๆนะ
หนูมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับ
เราหนูก็จะสู้เหมือนกันเราจะสู้ไปด้วยกัน
ขอให้หนูได้ไปเกิดใน ครอบครัวที่รักหนูนะ
ครับ แม่อย่าลืมของพ่อนะ ต่อไปไม่มีพ่อหนูแล้วไม่มีใครของพ่อแม่นะ
ก็
น่ารัก
แม่อย่าทุกข์ใจมากนะ
ได้แม่แล้วลูก
แม่รักหนูนะลูกขอให้หนูไปเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์
แม่หนูก็รักแม่ แม่สงสารแม่ทุกวันเลย แม่ทุกข์ใจเหลือเกินแม่เหนื่อยเหลือเกิน แม่พ่อหนูไปไหนไม่ได้
แม่ขอโทษ แม่
เช็คของตัวเองก่อนไหมอ่ะ รอเช็คคนอื่น
ต่อไปเราจะดีขึ้นแล้วนะ ถ้าพวกหนูไปก่อนนะแม่ก็จะเบาบ้าง
ไปเกิดในครอบครัวที่ดี เกิดในครอบครัวที่ดีนะ
ให้ตั้งใจบุญพวกหนูไปเกิดนะ
จ้ะ
ต่อไปนี้เราจะไม่ร้องไห้แล้วนะลูกนะ
เราไม่มี
เราเป็นคนใหม่แล้ว
เรามีอย่างนี้
มันจะได้เกิดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเกิดใหม่แล้วแต่หนูต้องปล่อยวางนะลูกนะทุกอย่างจะได้เป็นอโหสิกรรมจะได้ไม่มีกรรมติดพันกันนะไปเกิดใหม่ หนูจะได้ในสิ่งที่หนูตั้งใจนะ
ไปจะเข้าอีกแล้ว
จากปู่
หนูมาก่อนนะคะ
อ่า
แม่อย่าลืมสัญญากับหนูแล้วตั้งใจ
ได้
ส่งพวกหนูไปเกิดนี่เป็นโอกาสแล้ว
แม่ แม่จะตั้ งใจแม่สัญญา
ถ้าพวกหนูไม่ได้ไปต่อหน้าเราต้องเจอกันอีกแบบทรมานแบบนี้อีก
ขอให้หนูไม่ทรมานขอให้หนูไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วก็
เราจะอโหสิกรรมกันแล้วเราไม่มีกรรมต่อกันแล้วนะ
ในครอบครัวที่ดี
แต่แม่ต้องทำบุญให้พวกหนูไปเกิดพวกหนูก็จะตั้งใจทำความดีตามแม่
หนูไม่ได้โกรธแม่ใช่ไหมลูก
ไปอโหสิกรรมเลย
หนูเลยจุดนั้นไปแล้วโกรธไปก็เท่านั้นน่ะ
เก่งจังเลย
สาธุ
หนูไปทำบุญกับแม่บ่อยจนเข้าใจธรรมะนะหนูสาธุอนุโมทนา
หนูจึงอยากเกิดเป็นบุรุษพยาบาลกับนางพยาบาล
อ๋อ
เราได้ช่วยเหลือคนเนาะ
อ๋อ ไปดูงานมาแล้ว ค่ะ
ใช่ผ่านแล้วว่า
เดี๋ยวคุณแม่อธิษฐานจิตให้ลูก
บ๊ายบายลูกมีใครเข้าไป หมดแล้วใช่ไหมแม่
กราบ ลาหมดแล้วค่ะ มีใครจะกราบก็กราบปู่อีกไหม ไม่งั้นจะ ให้ปู่ลาแล้วนะเอาด่วน เข้ามา อันนั้นของใครอ่ะ ใครรอ จะถวายปู่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม แม่เขาคุณแม่ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดปู่เจ้าค่ะ แม่สุดใจ รับส่งแม่ชี แล้วก็คุณแม่ธันวรัตน์ก็เช่นกันเจ้าค่ะ ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดเจ้าค่ะ วันนี้หมด ผู้ที่มารับ ความอนุเคราะห์เพียงเท่านี้เจ้าค่ะ
แม่สนใจจะถามปู่
แม่จะถามนิดนึงจะ
ถามอะไรคะ
ถามเกี่ยวกับที่ดิน จ้ะจะถาม เออลูกจะถามปู่ว่าที่ดินที่จะขายนี่เจ้ากรรมนายเวรเขาขัดขวางยังไงถึงจะขายไม่ได้ครับปู่10 ปีแล้วค่ะ
รอก่อนเจ้าเอ๋ย ยังไม่ถึงกาลเลยหรอกหนา พรุ่งนี้ค่อยถามไอ้ไข่เถิดครา ข้าไม่ยุ่งเกี่ยวที่ดินหรอกหนาเจ้าเอ๋ย
สาธุค่ะปู่
วันนี้หมดคนที่จะมาขอรับความเมตตาแล้วเจ้าค่ะ ลูกขอน้อมถวายบุญทุกประการนะเจ้าค่ะ
ถึงกาลแล้วใช่ไหม ต้องจากอำลากันไปแล้วสินะ วันนี้บทหน้าที่พวกข้าแล้วค่ะ เทวดาทั้งหลายเอ๋ย มารวมตัวกันเข้า ต้องจากลาพวกเขาแล้วสิหนอ วันนี้บทหน้าที่พวกเราไม่รีรอ จบหน้าที่กันหนอขึ้นสู่สวรรค์เอ๋
สาธุ
ย
ขอทุกพระองค์เจริญยิ่งยิ่ง บารมียิ่งยิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของทุกพระองค์เจ้าค่ะ